จบแล้วไม่เหรอ
ยัง
ยังอยู่เหรอ
เพลงแล้ว
ยังแต่ก็น่าจะใกล้แล้วปะ
stream มา
เฮ้ยเข้าใจเว้ย
I got you in my style.
ช่วยหน่อยไม่มีใครฮิว โอ้มันก็เดียวได้ว่ะ ฝ่ายเราเล่นอะไรกันวะ
เอ็มเอามาหรือของพ่อ
โอ้เกนจีแม่งเลือดเหลือหนึ่ง
ไม่รู้เลย
เออพ่อว่าพ่อจะ
ไอ้จีอ๋อเออ กูก็สงสัยนะทำไม แม่ง
โอ้ กระเป๋าก็อยู่
อะไรวะ ทำไมรู้สึกรอบนี้เรากากวะ เฮ้ย don't throw game please
มองอะไรเหรอให้กินหมดแล้วยังมา มองหน้า
Don't throw game please please
เดี๋ยว
ลืมอะไรอีกลืมสิ
เตรียมตัวแล้ว
พ่อว่าพ่อไม่ลืม
มัน60%แล้วเนี่ยโอ้โห
กลายเป็นว่าพ่อลืมหลายอย่าง
อุตส่าห์เก็บขึ้นรถเก็บขึ้นเก็บขึ้นมา แสดงว่าเก็บขึ้นใช่ไหมเออ เก็บขึ้นแล้วไม่รู้อะไร
จะปลุกมันทำไมวะ
ฮะ
แล้วอยู่คนเดียวด้วยไงเก็บเก็บเก็บ
ความสิ่งที่
ไม่หรอกถ้าพ่อเก็บทีเดียว
ความ ต้องเล่นอย่างนี้ส
อาจจะหมิด
เพราะว่าอันนี้พ่อก็เอาข้าวพ่อมาวางไว้แล้ว
อืม คิดว่าตัวเองเก็บหมดแล้ว
อุ้ยอุ้ย
หายแล้วนี่หว่าตอนนั้นตามมันจะบอก
คอกครับคอกลงคอกเลย
ยัง
ไม่ได้เป็นตาบอดเป็นอัมพาต
ไม่เก็บ
รถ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 ขอรถเถอะ
ตา ตาบอด
พาตไม่ได้ตาบอด
อ้าว โอ้โหเอ้ย
วันเนี้ยพ่อ
เรียบร้อยครับผม
หนูเสียไปกระเป๋าเสร็จตั้งแต่8
รู้เนี่ย
โมง
เรียบร้อยครับผมตกดิน
ไปไหนมา
ไม่นั่งรอเลย นั่งรอจน
อ่ะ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 
เรียบร้อยกูตายดิรอคอย
DPS เรากาก
ลง
ละ
DPS
จน
ไอเนี่ยพารา
หนูมาคนแรกด้วยนะ
เออดี
มาคนแรก
ดีมากครับ
แล้วมารับตัวไปทดลองงานอ่ะเป็นคนสุดท้าย หนูแบบ
ดีมากครับผมตกดินมืดแล้วจอดำละ
บุกเลยพี่บุกเลยเอ้า
รอตั้งนานไม่รู้ทำอะไร
โอ้
ฟาร่า
ยสัตว์
what are you doing man
ทำไมไม่เล่นได้
แล้วทำไมตอนแรกแทงเรามีสองทำไมไม่มีเปลี่ยนสองอันวะ
เขียนว่ามารยาทในการตรวจงาน ห้ามใช้มือ
เอ้ยคนไทยปะเนี่ยไอเออาร์
ก็เรายังไม่หมด
อาเชอร์ไง
หนูเป็นคนมี
ไม่น่าใช่
หัวจะไม่
มารยาท
นักธนูอาเชอร์
และทีนี้เขาก็ หนูรอ ครั้งที่แล้วอ่ะแค่10:30ก็ได้กลับแล้วแต่ครั้งเนี้ย11 โมง
ครั้งที่แล้วอ่ะครั้งที่แล้วอ่ะมันฝึกงานนะ
ไม่ไม่ครั้งที่แล้วก็ทำปิดเทอม
ใช่เหรอ
ใช่ก็ที่ทำตอนปิดเทอมครึ่งเทอมที่แล้วไง
สปอน
ทำอยู่ตึกเดียวกับแม่อะ หนูไปมาสามรอบนี้รอบที่สามแล้วนะ รอบแรกฝึกงานรอบที่สองทำปิดเทอมแล้ว
เฮียกูปัก
โอ
ทำไมวะ
รอบเนี้ย้
ว่าจะพิมพ์ให้เมอร์ซี่
แต่เขาเลิก 5 โมง5 โมงตลอดนะ
5 โมงที่พ่อไปรับตึกนู้นน่ะฝึกงาน
เออแล้วเอง
ไอ้ที่เลิก
เคยไปเอง
ไม่เคยไปเองก็ที่พ่อมารับก่อนกลับบ้านไง
พี่รอก่อน
เอาเดนไปยิง
พ่อกลับร้านแล้วพ่อ
โอ้โห ยิงกันมันมากครับไอสัตว์
เลิกปิดร้านแล้วพ่อก็ไปรับหนูที่โรงงานแล้วพ่อก็กลับมาบ้าน
ระวังระวังกลับกลับกลับไปกลับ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 
จำไม่ได้ ที่ช่วงนั้นหนู
โอ้โห
หงุดหงิดหงุดหงิดบ่อยๆอ่ะ
ทำไมแอนนาไม่หิววะไปหิวปลาล่าทำไมเนี่ย
พอหนูทำกับข้าวแล้วหนูก็ออกไปวิ่งไปซักผ้าแล้วพ่อก็ช่วยหนูตากผ้าทั้งเที่ยงคืนอ่ะ นึกไม่ออก activity เอาข้าวเหนียว หนูมาบ่อยจนยามเขาถามอ่ะ
ฮิวโอ
แล้วทีนี้พอ ส่งตัวไปเข้าไปหาผู้จัดการเขาก็มองหน้า
อืม
เขาก็บอกว่า
บอกว่าคุณ
ปีที่แล้วก็มาใช่ไหมเนี่ย เขาก็ไอ้หนูไปหนูตัวแปลกๆอะเนี่ย นักเรียนทำ มาสมัครเป็นนักเรียนมาสมัครแต่ทำไมถึงแบบ ไปสมัครเป็นพนักงาน แล้วเขาก็ให้หนูยืนรอแป๊บนึงเขาคุยงานอยู่หนูก็ไปนั่งทำงานครั้งที่แล้วให้ทำแค่
เข้ามาในไซต์หน่อยดิ
5 นาทีทำครึ่งชั่วโมง จะให้หนูทำเต็มชั่วโมงด้วย ครั้งนี้ไปทำประมาณ40 นาทีมั้ง เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดิน
อะไรวะ
ช้าอีกนิดเดียวแม่งเอ้ย
กลับไปหาผู้จัดการอีก ผู้จัดการก็ ถาม
เอ้ยเด็กว่ะเกนจิ
ว่า มากับแม่ใช่ไหม
เอ้ยนึกว่าผู้หญิงวะ
กลับไปหาลุงพลลุงพลบอกว่า เดี๋ยว น้องมาใหม่ บ่ายโมงเนาะ ตอนนั้น 11:45หนูเดินออกมา ลองหาไม้ดีกว่า
ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไม้ว่างเปล่า ไม้บอกว่าง
ไม่น่าไหวละ อืม
โอ้พระมันจะตายแล้วอ่ะ
โอ้
เอาเรามาอยู่ด้วยหน่อยดิ
เออสวยพระตาย เอ้ยไปอยู่ในไซต์กันเลยดิ
โอ้มันชุบอะ
ไม้ก็บอกว่า เนี่ยมันน่ะอยากเริ่มฝึกงานแล้วอยู่บ้านคือไม่ได้ทำอะไรต้องรอ
อ้าวแล้วทำไมไปแต่งชุดนักเรียน
เกนจิเป็นผู้หญิงวะพี่
ก็แต่เทอมสองฝึกงาน ฝึกงาน
ไม่ผู้หญิงก็เด็กอะ
สามไป เขาก็ไป ไปต่อ
บัตรกูทำควยเนี่ยฮะ จะ กับกูใช่ไหม ฮะ
สรุปแล้วมันก็ไปทำงานกับหนูแต่มันฝึก
มันไม่ใช่ฝึกเรามันได้ทำในไซต์ของมันไง
โอ้โห
ของหนูก็ทำออนไลน์
ดีไปเพื่อน
นั่นแหละมันแผนกฝึก
Me too.
แต่หนูทำ
ค่าแรงโอมันอะยังไม่ได้ค่าชั่วโมงหนูเลยอะ
มากูอัพกูอัพ
เขาบอกว่าของมันอะ ได้ปกติก็ 20 ที่หนูไปทำใช่ไหม
เดี๋ยวรอเจเลย
ชั่วโมงละ20 บาทโอได้30 บาท หนูได้ชั่วโมงละ40แต่ตอนหนูเข้าไป
ไปไปไป
หาผู้จัดการอะที่จะได้สมัครอะไรเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะ
ระวังมันใช้อันติเลยนะ
เขาถามว่า ได้ค่าแรงเท่าไหร่รู้ไหม แล้วเขาโทรไปหาผู้จัดการ
แจ้งน้องเขาเท่าไหร่
แต่หนูก็ไม่รู้ แต่หนูสงสัย
พาตายพาตาย
ปีที่แล้วพี่ลองถามน้องดูว่าปีที่แล้วน้องได้เท่าไหร่
โอ้ย
เขาบอกเขาไม่ได้ทำ
เยี่ยมยอด
ไม่ได้ทำเอา
อู้ทีมคิว
ตาม เก่า 40 บาท
อย่า
สัตว์
มากเลย
มึงมายืนหน้าเสลอทำไมวะสัตว์แล้วก็มายิงหลังมึงตายนะ
เลยช่วงนี้แบบ
อันเนี้ย
ลอง
เอ้าเฮ้ย
เข้าไป
40 40แล้ววันหนึ่งตกเท่าไหร่
วัด เกนกีควย
วันหนึ่งถ้าไม่ถ้าแค่5 โมงอะ320ถ้าโอด้วยก็ 480 บาท
โอ้
เมื่อก่อนเนี่ยมัน
จะรู้ได้ไงว่าโอกี่ชั่วโมง
เอ้าก็เคยทำมาแล้วก็เคยนับมาแล้ว
ก็กี่ชั่วโมงอ่ะ
4 ชั่วโมง ทำ8 ชั่วโมง
มี3 ทุ่มครึ่งเหรอ
เรียบร้อยกู
ของปีที่แล้วอ่ะ
ทำไมไม่อยู่ใน site กันวะ
มันมีให้ทำนักเรียนนะทำถึง 5 ทุ่มเที่ยงคืนได้
เมื่อกี้ถ้าอยู่ใน site ก็กัดโล่ให้ได้แล้ว
ปีนี้ไม่ให้ทำแล้ว
กฎหมาย มันต้อง
เมื่อกี้เล่น
ใช่
ไปขอไง
อยู่หน้าบ้านเลย
เพราะว่านักเรียนมันเกรียน
ไม่เกน
มัน
เกนจิ
กี
เวลา
ตาย
มันทำควยอะไรวะ
มันก็เล่นกัน
เออเออตามนู้นมา ตาม
พ่อไปเอายามาทาไหม
เกนจิมันตายละ
ไปเอายามาทาไหม
มาดิมาดิมาดิ
ข้างหลังก็เยอะอยู่นะแต่ข้างหน้าเยอะมากกว่าหรือว่าข้างหน้ามันเยอะมากอะ
เขาตาแล้ว
ฮะ
เขาตาแล้วข้างหน้า
เชื่อยังวะ
เข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้าย
ก็ฟังอยู่
โอ้ shit
ว่าแล้ว อ้าวสัตว์ธรรมดาไม่โดน สวยแล้วกู
โอ้ thank you
สวย โอ้โห
จริงอ่ะ Oh my god. I love. Oh okay.
กูไม่เล่นแทงแล้วนะ ไอ้เหี้ย
เออ
You play tank please
<laughs>
เนี่ย กู ไม่ไหวจริงๆเมื่อกี้ hammer down พลาด
ไม่เป็นไรพี่มันปกติ
นะ
หรือว่าพี่จะเล่นรถฮอก
ไม่ เดี๋ยวกูให้กูเล่นเก่งก่อน You play tank please
แง่ใช่ มันต้องมี
มากูจะยิงซับให้หัวแตกเลยมึงคอยดู
จัดไปพี่
ซับมันกี่ตัวนะสามตัวเหรอ
อือฮึ
กูจะยิงมาได้ปะเนี่ย ไปเลยไม่ต้อง ฮิวกู
Let's go to win yeah.
Go to win winner winner you know
<laughs>
เป็นลิงวะ
เอ้ยไปไหนหมดวะ
Why ตายโหงแน่แน่
ยัง
Why ตายโหงแน่
เอา what อะไรอะโดนระเบิดกูไม่ตาย sorry ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น
อ๋อตกไปแล้วบ๊ายบาย ใครมันผลักมาวะตายเลย
ไป
ไม่หนุกแล้ว
อ่า
เดินที่
ตอนนี้ถือว่านี่ไปนะ
เดินดูร้านแรก แล้วก็ร้านตรงนั้นมันไม่มี
จบตอนนี้พี่ไปนอนแล้วเหรอ
ไม่ถือว่านี่ไปยังไม่นอนยังไม่นอน
ฮะ
มึงดูดิ
แต่มาก็เลยมาซื้อ
ฟาร่าเลยปะ
เห็ด ดอกใหญ่อะ ดอก25
Come on man.
ไป ให้ มา ทีนี้เดินเข้ามาวงในเลี้ยวไปสุดอ้าว
เอ้า what sorry
20 บาทเห็ดนางฟ้าเบลอเลย
ก็เลยเอาแค่นี้
ว้าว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 
อุ้ยแม่งไม่ยาก
เอ้า
เกงในโผล่แล้ว
มันแบบ
what
อืม
อะไรอะ
เกงแล้ว
ชอบเก่งเนาะ
ไอ้เหี้ย กินด่านเหรอวะ ร้านแม่งเอาเรื่องว่ะ
อะไรวะแม็ก
นี่ทำไมฟาร่าไม่ หาฟาร่าไม่เจอเนี่ยแบบ
อือหือลูกหมด
ฟาร่าเดี๋ยวผมบอกที่ของฟาร่าให้
กูเบ็ดได้แล้วรอบต่อไป
ท้าตาย
เอ้ย shit
ไม่น่าปล่อยจะบอกนะ
มันดรอปบีด
ร้อย
โกรธแล้วมันโกรธ
มอนอะไรเลยวะกูก็อยู่ในไซส์เนี่ยเมื่อกี้
พี่กลางเขาเลยไม่ทันเลย
อ่า
พี่เอฟไม่เอาไหนอ่ะ ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้เรื่อยๆแหละ
ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงออกแล้วก็ออกแล้วก็ออกแล้วก็ออกไอ้เหี้ยไม่มีเข้า ออกอย่างเดียว ไป
พี่กร
เออ
มา
ไอ้นี่มันหายไปไหน
อะไรอ่ะ
ก่อนมา
บอท
เอาก็เพลงมันหมดแล้วอ่ะก็หายดิ
อะไร
พี่เปิดให้ฟังหน่อยดี
กูไม่ได้เกียจเปิด
เปิดก่อน
ไม่รู้จะเปิดเพลงอะไร
ผมเปิดไม่เป็น
กดดอกจันสามเอ้ยกดไอ้นี่ตกเครื่องหมายตกใจสามครั้งแล้วกดเพลย์แล้วเลือกชื่อเพลงแค่นั้นเองจบ
ตกใจ
เปิด
สามไม่ได้นึกว่าเยอะก็จะขอเพลงจากวิทยุ
เครื่องหมายตกใจสามครั้งแล้วก็เพลย์ โอ้
ทีแล้วก็ตามด้วย
เลือก
ไม่เห็นขึ้นเลย
เพลงที่เราจะฟัง
ตามด้วยชื่อเพลงเลย
เป็นพวกแบบว่าพวกเพลงอังกฤษ ของอะไรอะไรเงี้ย
ลิงก์เหรอลิงก์ YouTube ใช่ไหม
ฟัง ฟังเพลิน
แล้วแต่ลิงก์ก็ได้
ๆลิงก์ก็ได้แต่ว่าลิงก์มันจะได้ทีละเพลงถ้าเพลงรวมก็เอา อันดับรวมมาเลย จะได้จบนานๆ
กูไม่ได้เปิดไงกู stream อยู่ เดี๋ยวเสียงเพลงมันกูให้เก็บมานั่งลบ
ต้องฟารา
แบบนี้เหรอพี่ทำไมมันไม่เล่นนะ
เดียวแล้วก็เอา อีเลสกระดาษที่เดียว
ทำไมมันไม่เล่นเหรอพี่
มึงเปิดในหน้าไหนอะ
ฮะ
กดเลือกอีกทีนึงดิ
อ๋อ choose number ใช่ไหม
เออ choice number มายังมาแล้วเนี่ย หืม กดตามมันดิ
ไม่เห็น
กดตามมันดิที่มันบอกให้กดอะ
ไม่เห็นอ๋อหนึ่งเลย
ดอกจัน ไอ้นี่สามครั้ง แล้วกด choice แล้วกดเลขตามด้วยเลขต้องการเพลงเลขไหนอะ
แล้วก็ หนึ่ง
เพลงเลขหนึ่งก็กด choice แล้วก็หนึ่ง ไม่ใช่
ใช่
ดอกจะไอ้นี่สามครั้งตกใจสามครั้งแล้วก็ choice แล้วก็ spacebar ทีหนึ่งแล้วก็เลขหนึ่ง
อ๋อ
นั่นแหละแค่นั้นเองมันก็มาแล้วน่ะ
ยังไม่ได้ยิน
มายัง มาป่ะ
นี่
ไม่ใช่เกียร์โป ไปจะ
อ๋อ
อ๋อที่ก็แบบไม่ stream ว่ะ
อืม
อ๋อนี่ไง stream แล้วอ๋อเฮียไม่ใช่
เฮ้ยอาน่าอีกแล้วพี่
ฮะ
อาน่าของเราเมื่อกี้
พี่ขอเล่นแม็กคีนะ อ้าวเออมึงเล่นเลย สัตว์
เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนใหม่พี่
ใช่ ไม่โดนนะมึง
เฮ้ยพี่อาน่าของเรามีเมนอาน่าอยู่พี่
เอาละ
อืม
ช่วยก็ได้วะ
บางทีอาจจะไม่ใช่เมนก็ได้นะ
เอ้ยแต่ว่ามึงฟ้องเก๋พระเมื่อกี้
อืมพระก็ได้เอาไว้ลดอันนี้ลดเกาะ
รถเกาะไงวะ
เอาไป Discord มันไง
ชิคไงพี่
เอาไป Discord มันอะ
หอมไหม ดมตีนหอมไหม
เอาเฮียไปเล่นไอ้นี่เฉยเลย ไปเล่นเกมจีเฉยเลย
อืม
ไม่หอม ไม่หอมหน่อย
ไม่ใช่หมายถึงชิบะอะไอ้มันเวล600
อ๋อ
ไม่ใช่ว่ามันเป็นเมนอาน่านะ
เอาละ
ไม่เอาเดี๋ยวเอา
เพลงอะไรวะร้องควยควยควย
ยา ป้ายหน้า
<laughs>
โอ้โหเกาะใหญ่สองตัวเกาะใหญ่สองใบ แต่ไม่มีปืน
โอ้ไอ้นี่มันเป็นตัวที่นี่นี่หว่า
เอา เล่นสามารถไหมว่า
อะไรนะพูดดี
I need Anna
พี่ไปเปลี่ยนเลยไปเปลี่ยนเลยทันอยู่ตรงนี้
โอ้โหพอเก็บตังค์ใช่
ตอนนี้เลยนะ
อืม
อย่าเพิ่งทันวะ
รู้สึกว่าชิบะนี่จะเป็นตัวเปลี่ยน
What the fuck
โอ้โหมีบาสเตียน
บัตชัน
อ่ะกูเปลี่ยนละ
ผมเรียกบาสเตียน
ที่มันเวลาคนเขาอยู่วัน เสาร์วันอาทิตย์มันไม่มาเก็บ
จบ
ไปเก็บทำไมวันธรรมดาวัน
เอ้ยมึงปาแฟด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 ข้ามโล่ไปเลยเดี๋ยวมันตันเอง
นั่นแหละรู้ละแต่ที่จะตาย
เอา
คนส่วนใหญ่เขามาทำงานอ่ะ
ที่เก็บปลาไปสิชนะมันได้ไงวะ อ่า
เหมือนกะว่า
จะตาย
ร้อยคิวหนึ่งดูแลตัวเอง
เงินก็ตัวเองเป็นคนจัดการเองด้วย
ดูแล
ไปเองด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่ได้
ไอคิวมา
มาบังทำไมเนี่ย
พูดไปเขาทำอะไรเขามีบัญชีเออรายรับรายจ่ายเขาจ่ายเท่าไหร่เขารับไปเท่าไหร่
นั่นแหละแต่เขาไม่มาเก็บ
คิวเลวาน
โอ้อะเมอร์ซี่ใกล้ตายแล้ว
หรือว่า
อือ
หรือว่ามันเพิ่งต้นเดือน เขาเลยยังไม่ว่างมาเก็บ ผมไม่ว่างพรุ่งนี้เขาก็ไม่รู้
เดี๋ยวอีกเกมหนึ่งไปเล่นด้วย
เขาก็ขี้เกียจแล้ว
อืม ระวังหลังนะ โอ้โห
เปลี่ยนไหมน้อง
ซัมบ้าอากาศ เป็นแม็กคีแล้วพี่
คืนนี้พ่อก็ต้องกลับ3 ทุ่ม
ผมไปเรียนรู้เทคนิคอะไรบางอย่างมาแล้ว การที่จะยิงให้แม่น
โนซอง ทำไมเปิ้ลได้กลับตัว
ดูดิไฮฮิว
กลับย้อนไปย้อนมาอีก
ได้แล้วเนี่ยแป๊บเดียว พี่ถามอะไรหน่อยตรงกลางตอนนี้มีเยอะไหม
แม่กะว่า
รอควยละ
แม่ แบบว่าแม่ของคือ
ผมจะได้ใช้
เดี๋ยวแม่ก็ทำกับข้าว
ดูวะนี่ไงหลังเองไง เอาไม่ใช่เพื่อนนี่ว่ะ ไงก็ให้ดีว่ากัน กูนาโนบูทให้
อืม
อย่าเพิ่งอันตีนะ
ยังยังยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ตัวนี้ เรียบร้อยตายไป มึงไม่โผล่มาก็ไม่กู
มา
อยู่ไหนวะ
พี่ผมโผล่แล้วพี่อยู่หน่อยตาย
หาเรื่องกันชัด
ไม่โดนเนี่ย
พี่ เออ
ก็โดดลงมาดิ
เอ้า ทำยากำลังตาย
โอ้โห แม็กกี้มันยิงไม่ทันนะเจ๊
เดี๋ยวผมขอไปปล่อยอันตีก่อน What the fuck you sombra
มันมาทวงทีม
Pro player พี่ โอ้โหมันอยู่หลังอ่ะ โอ้โห จบ
เรียบร้อยปะ ไปเพลย์ซัมบาเพลย์ อะไรวะจะเพลย์ทำไม
What are you doing Sombra Fuck bro
ซัมบา เลเวลก็เยอะนะ
Pro player พี่
ไหน ไหน ไหนว่าไอ้เจทิกมึงอ่ะกูไม่เห็นใช้เลยไอ้สัตว์
What หืม
<laughs> ไอ้สัตว์กูไม่เห็นมึงใช้ทิกมึงเลย
นี่ไงที่ผมใช้แบบปึ๊ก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  แบบนี้พี่ พอเราอยู่หน้าสมมติว่าผมจะยิงไปหาพี่ไหม ก็แค่หันไปปุ๊บแล้วก็ยิงปุ๊บ
อ่ะ โอ้โหมึงเพิ่งรู้ไง
อืม พูดแบบเนี้ย
โอ้โห เขาเล่นก็แบบนี้ไงอ่ะมึงลองไปดูใน
เกจิเกจิ เกจิ
นี่ดิ
เกจิ Where you from? Where you from?
เอ้ยคนไทย ติช่วยเล่นในนี้ได้
Thailand.
เปล่าช่วย
Oh, I love Thailand.
เล่นเล่นฮิวได้เปล่า
I from Singapore.
ไอ้จี
I love Thailand. I love it.
จี จะได้สามารถคุย
อื้อหือ ใกล้ตายแล้วเนี่ยเลนฮาร์ดอ่ะโอ
ไม่วัน้นี้ดำไปไหนวะไม่มาเลย
คอมพังหรือเปล่ามั่ง
บ้าคอมต้อง40,000 บาทพังอะไร
พี่เขาเปลี่ยนเป็นใช้ไอ้นี่อะไร
สรุปมึงจะไม่เล่นฮิวใช่ไหม ฮะ ถามจริง
โอ
เว้ย้ กูไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นนะครับ
อ่าแบบเลย
ไป
เอามึงเล่นนา
เกนจิเกนจิสนใจจะมาร่วมทีมกับผมไหม
มา
ชวนไปงั้นแหละ
ทำไม บอกจะกากไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ยมึงก็มาฮิวดิมึงจะไปยิงทำไมวะเจ๊
อืม
มาฮิวมาฮิว
เกลียดอะ
ฮิวนี่
เกลียดซอมบ้า อือหือ ไม่ใช่เกลียดซอมบ้าบาสเตียน อืมไม่ไหวละ
โอ้เออเอาเออเออเอากูตาย มันโง่
ไอ้ซอมบ้าแม่งโคตรโง่สัสๆเลย เกลียดแม่งเลยใช่ไหมเคนจิ ไม่ตอบ
ยิงควย มาเล่น
เอ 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 เอเอโอ หลับไปตอนนั้นแบบ
ฮะ บูดาเมจให้เจ
หลังพี่
มานี่
นี่จบ
ตายไปเดี๋ยวกูไม่บูให้มึงหรอกไอ้เหี้ยเล่นคนดีๆอย่างเงี้ย
อุ้ยหลับใช้เลย
เจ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 
ฮิวฮิวฮิวไว้ฮิวไว้
กูหิวอยู่เนี่ยไอ้สัตว์ โดนแล้ว
ฮิวไว้ แพ้แพ้แพ้ ว้าว ผมตายนะพี่
เออรู้แล้วมันก็ไปอยู่ไกลเพื่อนจริงๆเลย
ไม่ได้ได้นะ มันต้องอยู่ไกลอ่ะ อยู่ใกล้เดี๋ยวตายง่าย
แต่ท่านนะ
อืม
กูหิวไม่ถึงอะดิหิวเรามีตัวเดียวอะ
ไอ้ซอมบ้า ไอ้ซอมบ้ามันไฟลุกได้ไงวะ
เองก็ต้อง เอง ก็ต้องดูแลตัวเอง
ไม่ซอมบ้ามันไฟลุกได้ไง แฮกเยอะใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ฆ่า พี่ผมอยู่ใกล้พี่ละ
อยู่ใกล้กูอ่ะ
นี่ไง
มึงดูด้วยไอ้ท่านข้างหน้าเขาจะตายห่ากันแล้ว
ไปเลย ไฮนูนพี่ อืม ไม่ทันแดกหรอก
ไปกูจะหามึง กูจะหามันไปเลยกูตาย เออ
อืม
เฮ้ยมันขึ้นก็ไฟขึ้นว่ะ
นี่ไอ้วอลผมเล่น
เฮ้ย โอ้โห เข้ากระบาลเม็ดเดียว
โอ้ come back come back
เฮ้ย ขอยิงคนหนึ่งได้เปล่า ร้อยไปดิ
นี่นี่นี่
ไว้ แม่งไปคนเดียวไม่มีโล่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ฮิวหน่อยพี่ฮิวพี่พี่พี่